สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามีพัสดุที่เดินทางมาไกลจากดาวอังคารนะครับ มันก็คือ Oppo Mars สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Utopia Planitia Edition
Seven, six, five, four, three, two, one.
นะครับได้บรรยากาศนะครับกับสภาพแสงสีส้มๆแบบนี้เหมือนอยู่บนดาวอังคารนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายรีวิวแบบนี้ยาวไปจนจบคลิปแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีอาการแสบตาทนดูไม่ไหวแน่นอน ผมเองคนนึงแล้วนะครับ ตอนนี้โดนไอ้ไฟสีส้มนี่มันส่องตามากๆ เดี๋ยวขอเปลี่ยนบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับ อ่ามาแล้วครับแสง อ้าวโชคก็มาด้วยนะครับผมว่าตัวของ OPPO Find X ทรี Pro นะครับรุ่นพิเศษนะครับ Mars Explorer Edition เนี่ยก็จะเป็นรุ่นพิเศษที่ทาง Oppo นะครับผลิตขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองนะครับกับโครงการที่ทางจีนนั้นสามารถจะส่งยานอวกาศนะครับไปสำรวจดาวอังคารได้สำเร็จเป็นครั้งแรก โดยภารกิจของยานอวกาศเทียนเวินหนึ่งครับที่บินไปที่ดาวอังคารนั้น ก็ได้มีการปล่อยจู้หลงโรเวอร์นะครับรถสำรวจดาวอังคารออกไปสำรวจพื้นผิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ไงมีเสียงเหมือนกับอะไรนะ ตัว Air Pressure ด้วยเห็นไหม <laughs> ทำเองทำเองนะครับ นี่คือตัว Box Set นะครับ OPPO Find X ทรี Pro Mars Explorer Edition นะครับ เดี๋ยวยกตัว Box Set ออกมาจากกล่อง Packaging ก่อนแล้วกันนะครับนะ ฮึบอืม เริ่มจากตัวกล่องก่อนนะครับ ต้องบอกว่าสีที่ทาง Oppo เลือกมาใช้ตัวนี้ครับก็เป็น Single Shade of Grey นะครับผม เรียกว่าเลือกเอาสีเทาที่มันจะสื่อถึงเรื่องของยานอวกาศ โลหะที่ใช้ในเรื่องของอากาศยานนะครับ รวมถึงความล้ำหน้าของภารกิจในการสำรวจอวกาศด้วยนั่นเอง ก็ออกมาเป็นเฉดสีแบบนี้นะครับผม ส่วนภายในกล่องและตัวเครื่องนั้นจะเป็นโทนสีไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดมาชั้นแรก อ่า นี่ครับ เหมือนเราได้ร่อนลงบนพื้นผิวของดาวอังคารเลยนะครับ พร้อมกับข้อความที่สลักเรื่องของเวลาในการทำภารกิจครับ คือ Mars สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ปีนี้เลย เมื่อลงมาถึงพื้นผิวดาวอังคารแล้วนะครับ เราก็ต้องมาขุดคุยหาเจ้า Find X ทรี Pro รุ่นพิเศษ Mars Explorer Edition กันนะครับ อ่ะ เมื่อเปิดเครื่องของ Find X ทรี Pro นะครับ ตัวของ Mars Explorer Edition ขึ้นมา ก็เห็นว่าตัวของ Screen Saver นั้นเป็นดาวอังคารที่กำลังหมุนนะครับรอบตัวเอง เมื่อสไลด์หน้าจอเข้ามาแล้ว ก็เจอกับชุดไอคอนที่มีการปรับนะครับเรื่องของโทนสีแล้วก็รูปร่างหน้าตาให้ดูโมเดิร์นนะครับ แล้วก็มีลักษณะเหมือนกับผิวส้มๆของพื้นดาวอังคารนั่นเองนะครับ ส่วน wallpaper ด้านหลังนั้นก็จะมีให้เลือกเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะครับ หลักๆก็จะมีธีมของตัว ดาวอังคารนี่แหละ แต่ว่าจะเป็นคนละช่วงเวลากันนะครับ ซึ่งแต่ละช่วงเวลานั้นจะเกี่ยวพันกับเรื่องของการที่พระอาทิตย์นะครับส่องหรือว่ามีแสงตกลงมาที่ดาวอังคารหรือเปล่านะครับ ลองไล่ดูครับ คือจะบอกว่าเป็นช่วงเวลากลางวันกลางคืนของดาวอังคารก็ได้ นี่นะครับ มีให้เลือกหลายแบบนะครับ หรือถ้าเกิดเป็น Live Wallpaper นะครับ ก็จะมีตัวดาวอังคารที่จะเปลี่ยนและหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตามช่วงวันเวลาที่เราเปิดตัวเครื่องอยู่นั่นเอง อย่างที่ตอนนี้ประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับ ก็จะเป็นดาวอังคารในช่วงเวลากลางคืนครับ โดยเฉดสีเทานะครับ ซึ่งเป็นเฉดสีใหม่ที่นำมาใช้กับตัวของ OPPO Find X ทรี Pro Mars Explorer Edition เนี่ย ก็จะเป็นเฉดสีเทาที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นการสำรวจอวกาศนั่นเองนะครับ พร้อมกับการสลักตัวของชื่อ OPPO Mars สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตัวของ Utopia Planitia เอาไว้ด้วย ซึ่งตัว Utopia Planitia นะครับก็เป็นที่ราบที่ยานอวกาศเทียนเว่ยหนึ่งนะครับลงไปสำรวจนั่นเอง ฝาหลังก็เห็นครับว่าตัววัสดุนั้นจะเป็น Matte เอ จี Glass นะครับ เรียกว่ามีความทนทานแล้วก็มีพื้นผิวที่เป็นลักษณะด้านนะครับ ไม่เกิดรอยนิ้วมือ และก็ส่วนของชุดกล้องหลังนะครับ ก็มาพร้อมกับครับ Impossible Curve นะครับ ที่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ไม่มีการเจาะรูไม่มีรอยต่อนะครับสำหรับตัวชุดกล้องหลังของตัว Find X ทรี Pro นะครับ คือจะบอกว่าเป็นความเหมาะเหม็งก็ได้นะครับ ที่ทาง Oppo เนี่ยช่วงที่เปิดตัวมาตอนแรกเขาก็มีคนรอว่าเอ๊ะเหมือนกับยานอวกาศจานบินหรือเปล่า หรือว่าเป็นหลุมดาวอังคารนะครับ นี่เลยเป๊ะครับกับเวอร์ชั่นที่เป็น Mars Explorer สำรวจดาวอังคารนั่นเอง โดยสเปคของ OPPO Find X ทรี Pro นะครับ รุ่น Mars Explorer Edition เนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนกับตัว Find X ทรี Pro ที่วางจำหน่ายกันแบบทั่วโลกนะครับ ตั้งแต่ตัวของหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี Plus มาพร้อมกับ Adaptive Refresh Rate นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตก็จะเป็นตัวท็อปอย่าง Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด แต่ก็จะมีเรื่องของ RAM นะครับ ที่อัพขึ้นมานะครับ เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิกะไบต์ นะครับผม แล้วก็หน่วยความจำภายในเนี่ย ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง อัพขึ้นมาจากรุ่นปกติ สองห้าหก เป็น ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ครับ และแน่นอนว่าเพื่อให้เราจะได้เข้าถึงบรรยากาศของการใช้ชีวิตบนดาวอังคาร เหมือนกับเจ้ายานอวกาศเทียนเหวินหนึ่ง และก็ตัวของเจ้าโรเวอร์ด้วยนะครับ ทาง Oppo ก็เลยมีการใส่นะครับในส่วนของฟิลเตอร์พิเศษนะครับในกล้องของ Find X ทรี Pro Mars Explorer Edition ตรงนี้นะครับ โดยจะมีสีฟิลเตอร์นะครับ เจียงเหวินฟิล์มหนึ่ง แล้วก็เจียงเหวินฟิล์มสองนะครับ ซึ่งเจียงเหวินหนึ่งครับก็ใช้อารมณ์โทนสีลักษณะเป็นแบบส้มๆ เหมือนกับแสงตอนแรกนั้นแหละครับ เราสามารถจะไปถ่ายนะครับ ท้องฟ้าทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยให้ลักษณะเหมือนกับว่าอยู่บนดาวอังคารได้นะครับ ส่วนของเจียงเหวินฟิล์มสองนะครับ อันนี้จะมีความเป็น monochrome นะครับ โทนสีขาวดำ ผมว่ามันให้อารมณ์คล้ายกับตัวโรเวอร์ที่ไปสำรวจพื้นผิวดาวอังคารหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่นี่คือ สอง ฟิลเตอร์พิเศษที่ใส่มานะครับในส่วนของตัว OPPO Find X ทรี นะครับ Mars Explorer Edition โดยสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งการถ่ายภาพและก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นภายในกล่องนะครับผมก็นี่ครับลิ้นชักด้านในนะครับก็จะพบว่ามีฟึบนี่ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานครับ Quick Start Guide ก็จะมีการระบุถึงเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่อยู่บนตัวเครื่องนะครับด้านหลังจะมีส่วนของ เอ็น เอฟ ซี ด้านบนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบ AirVOOC นะครับระบบชาร์จไร้สายที่แรง สามสิบ วัตต์ ส่วนการชาร์จแบบสายก็จะเป็น หกสิบห้า วัตต์ครับ VOOC Flash Charge แล้วก็จะผ่านมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ครับกันน้ำกันฝุ่นด้วย อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวของบัตร วี ไอ พี นะครับพร้อมกับเข็มจิ้มถาดซิมนั่นเองนะครับอ่ากล่องชั้นในออกมาฟับส่วนด้านล่างครับก็เห็นว่ามีนะครับตัวของสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับที่รองรับ VOOC Flash Charge นั่นเองนะครับแล้วก็ หัวชาร์จ หกสิบห้า วัตต์นะครับ Mars สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมีการสลักตัวของแคมเปญนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็หูฟัง นะครับ Type C ส่วนตัวเคสนะครับ ก็จะเป็นเคสซิลิโคนนะครับแต่ว่าผิวสัมผัสนี่จะเป็นเหมือนกับทรายนะครับอารมณ์ sandstone ก็ว่าได้เรียกว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังไปอยู่บนพื้นผิวทะเลทรายบนดาวอังคารนั่นเองแต่นี้ต้องบอกว่าทาง Oppo เลือกใช้เป็นสีเทานะครับเฉดที่ใกล้เคียงกับตัวเครื่องนะไม่ได้มีการใช้สีส้มเป็นผิวดาวอังคารครับก็แอบอยากให้มีสีส้มด้วยนะแถมมาคู่กันเลยไม่ได้เหรอ <laughs> นี่นะครับ นี่ครับ feeling การสัมผัสมันก็จะแตกต่างไปเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้า OPPO Find X ทรี Pro นะครับ Mars Explorer Edition เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันที่วางขายเฉพาะในจีนเท่านั้นนะครับเพราะเป็นการเฉลิมฉลองของโครงการอวกาศที่ประสบความสำเร็จของจีนนะครับสามารถบินไปลงสำรวจดาวอังคารได้นั่นเองโดยผลิตออกมาเพียงแค่ สองหมื่น เครื่องเท่านั้นนะครับผมคือจะบอกว่าเป็นเวอร์ชัน Limited ของ Limited ก็ได้นะครับอย่างแรกคือ Limited ที่ชิปเซ็ตขาดตลาดมากๆ Limited ที่สองก็คือผลิตออกมาแค่ สองหมื่น ชุดเท่านั้นเองเป็นไงบ้างครับกับ OPPO Find X ทรี Pro นะครับ Mars Explorer Edition ที่เราอุตส่าห์ไปเสาะหามานะครับ Unbox ให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับคือต้องบอกว่าถ้ามีพวก rare item ต่างๆพวกของชุดพิเศษ Limited อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวทาง droidsans จะหามา Unbox แกะกล่องให้ชมกันทุกตัวแน่นอนอย่างที่ผ่านมาครับก็เห็นว่ามีตั้งแต่นะตัวของ Oppo Gundam Oppo Evangelion นะครับหรือจะเป็นค่ายอื่นอย่างพวก Huawei แล้วก็ตัวของ Mate เอ็กซ์ ทู มา Unbox ให้ชมกันรวมถึงตัวของ Mi Mix โฟร์ ที่อันนั้นก็ Limited เหมือนกันเพราะว่าผลิตมาขายแค่ในจีนเท่านั้นใช่ไหมใครที่พลาดตัวไหนยังไม่ได้รับชมกันก็สามารถจะย้อนกลับไปชมดูได้นะครับผมยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวขอจัดการแพ็คทุกสิ่งอย่างให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เก็บเอาไว้ในคอลเลกชันพิเศษคือต้องบอกว่า Find X ทรี Pro เนี่ยนอกจากเรื่องของสเปคมันจะเป็น flagship รุ่นพรีเมียมนะครับยังมาพร้อมกับตัวของกล้อง microscope นะครับหรือว่ากล้องจุลทรรศน์ที่สามารถถ่ายทุกอย่างแบบ close up ได้นั่นเองเหมาะกับการเอาไปสำรวจพื้นที่ใหม่ๆมากๆเลยครับเหมือนกับดาวอังคารเลยไง เอาไว้ถ้าเกิดเราไปเจอพวกของเด็ด Limited Rare Item เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมา unbox ชมอีกเช่นเคย ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำอยากให้เอารุ่นนั้นรุ่นนี้มาแกะกล่องให้ชมกันหน่อยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช่นเคยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ